โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections ครับ วันนี้เราก็จะไปคังเงะคนต่อไปครับ คราวนี้จะเป็นอะไร เอ่อ ระดับกลาง เหมือนเดิมครับ เทสวิชา จากไรคังเงะ เอ ก็ต้องเป็น สึจิคาเงะ เอ๊ะ มีอยู่แค่นี้เหรอ อ๋อ มีรุ่นเก่าด้วย อืม งั้นเอารุ่นที่ยังไม่ตายแล้วกัน สึจิ <coughs> สึจิคาเงะ โอโนกิ คาถาดิน คาถาดิน คาถาธุรี แยกพระสุธา ดาวกระจายหิน ดาวกระจายหิน ซ้อนชั้นหินผา โอเค คาถาธุรีดิน แปว โอโนกิ ถ้าจับ มา ป้องกัน จับ เอ้ย ถ้าจับ เป็นหิน เป็นหินดิน หินนี่ไง หิน เรียกว่าหินดีกว่านะ ดูนะ วับ จับ นี่ไง เอา อะไรโดนจับกลับ เออ ไม่ได้การละ นี่แน่ กลางอากาศไปก่อนเลย ถอยก่อน ดูจะกลับมา เฮ้ย สุดๆ ดาวกระจาย นี่แหละ ดาวกระจายหิน ดาวกระจายหิน นั่นนี้ล่ะ นี่แน่ สอนชั้นหินผา ผาหิน สอนชั้นผาหิน คาถาดิน ปับ จับ เอ๊ะ เมื่อกี้เราจับหรือเปล่าเนี่ย นี่แน่ เข้าไปโจมตีก่อน นี่แน่ จับ ยังจับไม่สำเร็จ จับ นี่แน่ จับไม่สำเร็จอีกแล้ว จับ นี่แน่ โอ้ ถ้าจับ นี่แน่ ถ้าจับเป็นอย่างนี้นี่เอง ปิ้ง เอาไป คาถาทุลี วับ คาถาทุลีไม่สำเร็จ ช้าจะกะ อ๋อ เอาไปเลย แยกพัสสุธา
とどめじゃぜ。
ปิดฉากแล้วนะ
己を強く抱いておけば
ยึดมั่นในตัวเองเอาไว้
活路は見えるもんじゃぜ。
มันจะช่วยให้มองเห็นหนทางรอดเหรอ
勝負あり。
ตอนนี้หลับตาเล่นตาเดียวครับ เจ็บตา
たく、腰痛が悪化したらどうしてくれる。
ปะโถ ถ้าการปวดเอวมันกำเริบขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย เอ๊ะ ทำไมโอโนกิ เลเวลขึ้นเฉย เฮ้ย ผมเคยเล่นโอโนกิไปแล้วเหรอ ยัง เลเวลมาจากไหนวะ เนื้อเรื่องอ่ะเนื้อเรื่องก็ยังเล่นไม่ถึงโอโนกิ โอ้ยเจ็บกระตา ป้องกัน จับฟึบ ฟึบ นี่ไงจับโดนจนได้จับจับถือว่าใกล้เนี่ย ถือว่าใกล้ดาวกระจาย หินรุม ดาวกระจายหินกลางอากาศดาวกระจายหินกลางอากาศ ไม่ได้ ไม่ได้กลางอากาศไม่ได้เลยนี่แน่ฟับ ฟับ สู้กลางอากาศเหรอ ตามนี่นี่นี่เอาไปก้อนหินแจกก้อนหินแป๊บนึงก้อนหิน ก้อนหินอะไร จับฟุบ ดาวกระจายหินฟูมเอ้ยไอ้ดาวกระจายหินนี่ช่วยช่วยดีนะ ถือว่าถือว่าป้องกันดีมันวนรอบตัวเนี่ย อุ้ยจับสิครับเข้ามาชาร์จจากการระยะนี้ Tsunade ลาก่อน เอาไปเลย แยกพัสุธาคาถาธุลีดินครับ
己を強く抱いておけば活路は見えるもんじゃぜ。
ยึดมั่นในตัวเองเอาไว้ มันจะช่วยให้มองเห็นหนทางรอดนะ ตีได้ธุลีดิน คาถาธุลีธุลีเฉยๆบอกธุลีเฉยๆโอ้โหโถอาการปวดเอวมันกำเริบขึ้นมาเจ้าจะรับผิดชอบได้หรือ
たく、腰痛が悪化したらどうしてくれる。
เขาลอยตลอดเลยนะ ทั้งๆที่ใช้คาถาดิน แสดงว่าใช้คาถา คาถาลมด้วยใช่ไหมคาถาลมทำให้ลอยได้ เป็นเป็น สึจิคังเงะที่ใช้ได้สองคาถาใช่ไหม สองท่า เพราะคาถาดินมันไม่น่าลอยได้ อ๋อคาถาอะไรแรงโน้มถ่วงหรือเปล่าจับนี่นะ ไรคังเงะเอไรคังเงะเอเอาใหม่ป้องกัน ป้องกัน จับ ถ้าจับถือว่าใกล้อะเนี่ยเมื่อกี้อยู่อยู่อยู่พอ ถือว่ายืนกำลังดีนะ นี่แน่ดาวกระจายหิน ดาวกระจายหิน เอาดีไปก้อนหินนี่แน่ปั๊บ นี่แน่โอ้งานงอกระโดดเขาใส่ท่าไม้ตาย ตายสิครับอย่างนี้ เออ ให้ตายเถอะ นี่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 แน่ตาม เอาไป ชั้นหินผาของข้า ขอโจมตีด้วยก้อนหินแป๊บนึง ขอโจมตีด้วยก้อนหินแป๊บนึง อะโถเอ้ยก็หินไม่สำเร็จก็เอาชั้นหินผาไป หลบปั๊บท่าไม้ตายอ้าวไม่ใช่ท่าไม้ตาย ซุปท่าไม้ตายของข้า เอาไปกินอ้าวกดไม่ติด ไม่กดไม่ติดเออ ไม่นะตายนะ เอ ตายครับผมเกือบตาย นี่นะ ตายจะตายจะตายอยู่แล้วดูเลือดดำเลยหลอดดำเลย
この年になると
อายุปูนนี้แล้วแต่มามีเรื่องกับใครสักทีมันก็ลำบากอะ
喧嘩するのも一苦労じゃぜ。
<laughs> ปางตายครับได้บีมา เล่นมากไปหน่อยเล่นตาเดียว ลองหลับตาเล่นตาเดียวดู มันเจ็บตาครับ ตาจะบอด ไม่หายสักที เอาละโอโนกิอยู่ไหน ทุรีแยกพระสุธา อันนี้จะมาเตะต่อย ถ้าเตะต่อยด้วยหิน เฮ้ยซึบมือ นี่ชอบเนี่ย ชอบกิ้ง กิ้งก็หินกริงแล้วก็หินเอาหินไปกินเป็นไงล่ะแต่ท่าข้างล่างล่ะ นี่เนี่ยก้อนหินก้อนหินเฮ้ยหลบฟับ ก้อนหิน ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน ตุ้มโหจับก้อนหินทุ่มอ่ะ ดาวกระจายหิน ไม่โดนคนละที่เลย นี่แน่ ขึ้นแมงบนซะไอ้หนู นี่นี่โอ้โหโคตรเท่ อือหือเอาไป แวบดาวกระจายหิน ตีไงเอาไปดิสันหินผาของข้าไปไกลแค่ไหนโอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย อือหือใช้ได้ดาวกระจายป้องกันดาวกระจายหินป้องกันข้าดาวกระจายหิน ไม่ติดดาวกระจายหินไม่ติดสอรี่ ขึ้นแมงบน ขึ้น แวบแวบท่าไม้ตาย เอาไปกิน โอ้โหท่าแม่งใกล้ว่ะ ดาวกระจายหินปกป้องตัวข้า ป้องกันเหรอ เอ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไง นี่นี่นี่เสย ใจเย็นเอ้ยจะตายแล้วนี่ แต่ท่าหมดขอขอขอโหลดก่อนเฮ้ยเจ้าเฮือโดนจับทุ่มเฮือ ขอชาร์จกะก่อนดิแม่หนูหลบฟับ ฟับเอาไปลาก่อน <coughs> ขัดขาด
とどめじゃぜ。
ทุลีพิชัก
己を強く抱いておけば
ยึดมั่นในตัวเองเอาไว้
活路は見えるもんじゃぜ。
มันจะช่วยให้มองเห็นหนทางรอดนะเนาะนี่แน่
荒っぽいやつじゃったが、
เป็นคู่ต่อสู้ที่บ้าบินก็เจ๊แต่ข้าก็ยังเหนือกว่า
まあわしの方が上じゃぜ。
ฮ่าฮ่า มี skill เพิ่มเข้ามาไหมต้องรอดูรอดูตอนระเบิดพลัง เฮ้ยแต่จำได้มันเคยมีโกเลมไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมที่เตะต่อยแล้วไม่เห็นมีโกเลมโผล่มา ผมจำได้นะต่อยต่อยลงข้างล่างจะเป็นโกเลมเนี่ยหรอ นี่แน่ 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 เนี่ยต่อยลงข้างล่างเงี้ยแล้วจะเป็นโกเลมออกมาไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่โกเลมว่ะ อันนี้ เอาไปเลยสอนชั้นหินผาของข้าจุดๆ เอาประชิด เอาประชิดนี่นะ นี่นี่แน่ก้อนหินก้อนหิน เอาไว้ก้อนหิน ไม่มีโกเลมเลยชอบอ่ะ ชอบก้อนหินก้อนใหญ่ๆ นี่นะก้อนหินก้อนใหญ่ออกมา ก้อนหิน ก้อนหิน ขัดขวางยังเลยข้าจะ เตะจนก้อนหินโผล่มา นี่ก้อนหินเป็นไงล่ะ ประชิด ประชิดอีก ขึ้นไปประชิดอือ อืออือเสยขึ้นนี่โอ้โหโคตรเท่ ตีตีไงไงล่ะเอาไว้ท่าไม้ตายลาก่อน ปู่ท่าไม้ตายแม่งไกล ระยะกลางปัง ขึ้นไป ท่าเครื่องบนเท่ ตาม โอ้กลางอากาศ ตามตามตามไม่เลิก ไม่เลิกนี่แน่ตามอีก คาถา ทุลีดินอ๋อไม่สำเร็จเอาไหม หลบเก่งโอโรจิหลบเก่ง หลบเก่งต้นไม้เยอะใช่ไหม ตีตีตามโอ้ ตามไม่สำเร็จ งั้นเอาลงพื้นบ้างเอาลงพื้น นี่แน่ดาวกระจายก้อนหิน ท่าไม้ตาย เรียบร้อยครับแยกพัสสุธาของข้าวิชาแล้วนะ
己を強く抱いておけば
ยึดมั่นในตัวเองเอาไว้มันจะช่วยให้มองเห็นหนทางรอด
活路は見えるもんじゃぜ。
กว่าจะรอดจากโอโรจิเป็นไง เตะมันเลยเตะก้อนหินปาก้อนหินมันเลย
たく、
ปาโถ
腰痛が悪化したらどうしてくれる。
อาการปวดหลังมันกำเริบขึ้นมาก็จะทำยังไงได้เนี่ย ถ้าคนชอบคาถาดินก็ตัวนี้เลย มีตัวไหนที่ใช้คาถาดินอีก มันเรียกคาถาหินหรือคาถาดินคาถาดินเนาะ ไม่ได้เรียกคาถาหินไหม คาถาหินเออก็แปลกๆนะ คาถาดินเออ ฮ่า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 ตาม ตีแน่สู้คนแก่นะไอ้หนูสู้คนแก่สู้คนแก่ตีแน่เอาไปก้อนหินลอย ก้อนหินบิน ดาวกระจายก้อนหิน ดาวกระจายก้อนหิน ชิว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 ก้อนหินบิน เป็นไงล่ะเจ้าเข้าใกล้ตัวข้าไม่ได้หรอกกดค้างก็ไม่ได้นะกดย้ำก็ไม่ได้ท่าไม่เปลี่ยน เนี่ยนี่ลองกดอันนี้ย้ำ ไม่เปลี่ยนท่าไม่เปลี่ยนเลย มานาหมดมานาหมด เฮ้ยซึ่งอะไรเข้ามาดิระยะไกลเข้ามาไม่ได้หรอกดาวกระจายป้องกันข้านี่เนี่ยเอ้ยโอ้โหป้องกันไม่ได้ นี่นี่นี่โปโลโปโลโปโลนี่แน่ตาม นี่นี่แน่ตามอีก เป็นยังไงล่ะ เออตามอีกเฮ้ยโอ้โหมันใช้คอมโบดีได้วะตามอีก ตามอีก ตามอีกเอาดิเอาดิตามจนตายอ่ะ ตามอีกหมดแล้วอ่าได้อีกได้อีกหน่อย ได้อีกหน่อยก้อนหินแจกก้อนหินดิน ข้าไม้ตาย ลาก่อน เรียบร้อยโบโล
とどめじゃぜ。己を強く抱いておけば
ยึดมั่นในตัวเองเอาไว้มันจะช่วยให้มองเห็นอนาคตเหรอ
活路は見えるもんじゃぜ。
เนี่ยใช้คาถาดินจับไว้แล้วใช้คาถาธุลีทำลาย ตายไม่เหลือชิ้นดี
荒っぽいやつじゃったが、
เป็นคู่ต่อสู้ที่บ้าบินก็จริงแต่ข้าก็ยังเหนือชั้นกว่านะ
まあわしの方が上じゃぜ。
เฮ้ยมันคอมโบได้เรื่อยๆนะถ้าเตะอยู่กลางอากาศแล้วก็พุ่งเข้าใส่ตอนตอนเตะกลางอากาศจบ แล้วก็พุ่งเข้าไปอีก ก็พุ่งเข้าไปอีกกดพุ่งเข้าไปอีก ใช้ไล่เลยนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามอ้าวระเบิดพลังแล้วนี่หว่าตานี้ ตานี้ระเบิดพลังโอโนกิจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรกลายเป็นซุปเปอร์เซย่าดินหรือเปล่า แปลงร่าง ไหน แปลงไอ้ชาอาชาแปลงร่างแป๊บเอ้ยทำไมตายอะไรไอ้ชา ลาสึเกะใจเย็นดี
わしを本気にさせたな。
แปลงร่างแล้วดิมีก้อนหินรอบตัวเป็นไงล่ะ เอาท่านี้ไปแล้วก็ใจหินเหมือนเดิม เอาท่านี้ล่ะเฮ้ยเฮ้ยสว่าน เฮ้ยโกเลมโกเลมคาถา แยกพระสุธาสว่านอะไรวะหมดแล้วว่าโหเอ้ย นี่แน่ นี่แน่จับ ทุ่มไปก่อนเลยหนึ่งทีช้าจะกายเต็มป้องกันจับอีกทีนึงวับจับอีกทีเอ้ยท่าไม้ตาย เกือบไปแล้วเกือบโดนท่าไม้ตายของเจ้าแล้วซาสึเกะนี่แน่ตาม ตามเอ้ยไม่เอาไม่เอาจะแปลงร่างจะตายฟับดูจะกามา จืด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 
わしを本気にさせたな。
มา ทุลี สว่านทุลีของข้าไม่ออกมาเออ โกเลมช่วยข้าด้วยเออ วิว มานี่ อ่ะนี่ไง ออกมาแค่นี้เหรอเอาอีก โอ้โหได้แป๊บเดียวเองอะ นี่นะ ได้เล่นแป๊บเดียวเอง ได้เล่นแป๊บเดียวเองปะโถเอ๋ยซาสึเกะชอบขัดขวางขัดขวางจังเลยขัดขวางจังเลย ทุ่มไปดีช้าจะกะอ่อนหลบก่อนซับซับ จับ นี่แน่จับ ไอ้เอ๋ไม่ไม่ไม่ แอ แกจะเป็นซูซาโนโอทำไมเออเออ ช้าจะกะให้เต็มหลอดซิง
わしを本気にさせたな。
สู้กับโกเลมของข้าไป สู้โกเลมของข้าไปอ้าวโกเลมต่อยตายเป็นไงล่ะสมน้ำหน้า
この年になると
อายุปูนี้แล้วจะมา
喧嘩するのも一苦労じゃぜ。
จะมีเรื่องกับใครสักทีก็ลำบากนะ ไงโดนโกเลมของ โอโนกิผู้นี้ต่อยซูซาโนโอดับ เอ๊แต่ไอ้คาถาทุลีนี่มันไปไม่ไกลวะ ไอ้ขาวๆเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวลองเตะต่อยดิท่าเปลี่ยนมา ระเบิดพลังก็เตะต่อยท่าเปลี่ยน หยุด มาข้าจะเข้าไปบวกแล้วก้อนหินรอบตัวข้าช่วยอะไรข้าได้ไหม โอ้โหโอ้โหดูรุนแรง ดูรุนแรงสุดๆแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ไหนลงล่าง ลงล่าง นี่นะไม่มีอะไรเปลี่ยนครับคาถาธุลี วับ ปีซึมสว่านสว่าน หมดแล้วดาวกระจายไป ดาวกระจาย ดินของข้า เอาหมดดาวกระจายดินหลบปั๊บเอาไม่นะ
追い詰められたのは
สีซุย
どっちかな。
สีซุย เออซุบหลบได้เลยมา ซูซานโอก็ซูซานโอ โดนจับขึง แล้วดึงขนแบบนี้ก็ไม่เหลือ อยากอันแน่นึกว่าจะเข้ามารอก่อนรอก่อน จับนี่แน่ มาแล้ว เข้ามาโดนสว่าน คาถาธุลีสว่าน วับ ไม่ติดข้าจะใช้นี่แน่โดนโดนโดนนะ โกเลมมงข้าออกมานี่แน่ ออกมาดิโดนโกเลมนะเว้ยโกเลม มานี่เลยโอ้เอ้ยคาถาธุลีใช้ยากว่ะมันแบบว่า มันแบบว่าไปไม่ค่อยไกลอ่ะ ป้องกัน จับ จับนี่แน่ นี่แน่โอ้มองไม่เห็นแล้ว มึนซิง ขอระเบิดพลังแป๊บหนึ่ง ลอยลอยลอยได้ลอยได้ ขอขอรอขอรอระเบิดพลังก่อนนี่มาแล้วจะให้ตายด้วยระเบิด คาถาธุลี สวานนี่ แยกธุลี ดูดิไม่โดนอ่ะนี่แน่ เข้ามา เข้ามาดิเร็วจะหมดแล้ว นี่ไงเต็ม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 
ここでやめたのはせめてもの情けじゃぜ。
หยุดไว้แค่นี้ก็เพราะอะไรนะ แม่งกะกะจังหวะ ไอ้คาถาธุลีนไป จำได้มันไกลกว่านี้ไม่ใช่เหรอหรือว่ามันเปลี่ยนใหม่ จำได้มันยอดเยี่ยมกว่านี้นะ เรียกโกเลมได้สองตัว มาแล้ว ป้องกันไปเข้าใส่ฟิว นี่แน่นี่โกเลม นี่ไงโดนโกเลมไปดิ วับโกเลม นี่ไง ยิงปีซึม สวานทะลวง เออดีใช้ได้ใช้ได้ทะลวงใช้ได้สวยสวยมุมนี้สวย มุมนี้สวย แล้วก็จ่ายดิน นี่แน่โอโนกินะครับผมคือโอโนกินะครับ ระเบิดปิงปอง มึนไปดิครับ ขอผมระเบิดพลังแป๊บได้ไหมล่ะ ไม่นะ นั่นไงเวรกรรม วาบ ถอย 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 ถอยเอาดิถอยเอาดิขอระเบิดพลังแป๊บนึงเรียบร้อยให้สู้กับโกเลมแล้วกันโกเลมไป คาถาสวรรค์ธุลี คาถาสวรรค์ธุลีของผม โกเลม บอก ดาวกระจายไออินตายด้วยดาวกระจายหินมาตัวเอ้ยป่าต่อ อาการปวดเอวไม่กำเริบจะเป็นไงล่ะไอ้หนู ลุงแก่แล้วนะ นี่ใครชอบคาถาลินจาดินเนี่ย โอโนกินี่คือทางของคุณ มีคนอื่นเล่นดินอีกไหมไม่มีแล้ว มีโอโนกิคนเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ